แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าควงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนมควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสมโอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนมเลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบตามพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเลี้ยงท่าเพียมจนสิ้น หยดดื่มน้ำนมกินทอดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดให้นิดให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี่ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนมเลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปียกตามพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเลี้ยงท่าเพียมจนสิ้น จดดื่มน้ำนมกินทอดแท้ไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
ขอบคุณครับ
ตีด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสื้อหวังเราชื่อมาม่าครับไม่ใช่กัดครับขอบคุณครับ